และในช่วงนี้ครับเราจะมาสู้กันต่อในศึกมวยรอบ Global House Grand Prix ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจร Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ แล้วอย่าลืมนะฮะโหลดกันได้เลยฮะสำหรับแอปช่างดีครับ บริการครบจบเรื่องบ้าน ศูนย์รวมงานบริการ งานช่างสินค้าช่าง ครบจบในแอปเดียวครับ ตอนนี้สามารถครอบคลุมได้ทุกพื้นที่ในประเทศไทยกันได้เลยครับ สนับสนุนโดย Global House นั่นเองครับ เรามาสู้กันในคู่ 5 ครับ ระหว่างประเทศไทยและอุซเบกิสถานกันได้เลย Ladies and gentlemen, fight number 5 this evening. Introducing to you the first fighter here. He is fighting out of the blue corner, 26 years of age, standing 172 centimeters tall, with a fight record of 51 fights, 37 wins, and 2 draws. Please put your hands together for Noor Mohammed from Uzbekistan. From the blue corner, Nurul Muhammad. ส่วนนักชกจากมุมแดงครับ อายุ 18 ปีจากพังงาประเทศไทย สูง 167 เซนติเมตรชกมาแล้ว 90 ไฟต์ชนะ 60 และเสมอหนึ่ง นี่คือสิงห์สยาม พี่บุญหลาย from Thailand สิงห์สยามพี่บุญหลาย และกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่คุณวัชรินทร์รัชนิพล
คู่ต่อไปนะครับยังอยู่ในศึกมวยรอบ Global House กลางปีศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจร Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ 126 ปอนด์ครับสิงห์สยามพีบุญหลายพบกับนูโมฮัมหมัดจากอุซเบกิสถาน
กลับมาลุ้นกันต่อครับแฟนๆครับนี่คือ โฉมหน้าของสิงห์สยามพีบุญหลายนะครับ นักสู้จากจังหวัดพังงาครับวัย 18 ปี 167 90 ชนะ 60 ในทีมงานของคุณสมนึกพัฒบุรีครับ10 ศิษย์หนุ่มน้อยครับ ส่งเข้าประกวดครับคุณบรรรุษ
เจ้าหนูวัย 18 ปีจากพังงานะครับวันนี้มาเจอกับนักมวยต้องบอกว่ามากประสบการณ์เลยครับจากอุซเบกิสถานครับนูโมฮัมหมัดครับ รายนี้ถือว่ากำปั้นดินระเบิดเลยทีเดียว วัย 26 ปีครับสูง 172 เซนติเมตรในทีมของเวนัมมวยไทยครับ ยังพอมีเวลานะครับแฟนมวยสามารถร่วมสนุกนะครับทายผลการแข่งขันนะครับ ใครจะเป็นแชมป์ประจำสัปดาห์ในศึกมวยรอบ Global House กลางปีครับไปที่ www.globalhouse.co.th สัปดาห์นี้ของรางวัลจากแบรนด์เบนก้าครับของรางวัลมูลค่ารางวัลละ 2,190 บาท 5 รางวัลนะครับมีเวลาอีกประมาณ 5 นาทีครับเข้าไปทายผลกันได้เลยครับ และอย่าลืมนะครับโหลดกันมาได้นะครับแอปช่างดีบริการครบจบเรื่องบ้านศูนย์รวมงานบริการงานช่างสินค้าช่างครบจบในแอปเดียวครับกับแอปช่างดีครับ
เป่าป้อมนะครับกรรมการผู้ชี้ขาดวัชรินทร์รัชนิพนธ์
ขวามือก็บาบาคักกี้นะครับ ไอหมัดปืนกลของเรานะครับก็รอเวลาคืนสังเวียนเลยครับ เหมือนที่คุณเชื้อชายบอกครับไปผ่าตัดเรื่องของอาการบาดเจ็บมาแล้วครับก็น่าจะทำการฟิตซ้อมครับเตรียมคืนสังเวียน
ไปอยู่กับครูดีเซลครับทีมงานต่อแย้มสวน บนเวทีครับคู่นี้พิกัด126ครับเฟเธอร์เวทพอดีครับ
จับตาดูดีๆนะครับคู่นี้ น้ำเงินนี่กำปั้นหนักแรงครับ
เพราะฉะนั้นต้องขยันสาดซ้ายครับทางด้านของสิงห์สยาม เข้าทางใครหรือเปล่าครับซ้ายกับขวา เดินตัดซ้ายของตัวเองครับโนโมฮัมหมัดเพื่อจะได้ทิ้งขวานะครับ ขณะที่สิงห์สยามนั้นแม่ยกกำแพงหน้าไว้ครับ ห่างกัน8ปีนะครับคู่นี้18กับ26ครับ ขยับปลายเท้าซ้ายสาดไป ขวาคืนมาครับ
เบิร์ดแข้งซ้ายแล้วครับสิงห์สยาม หลุดกับซ้ายลูกนี้ไม่ถึง เล็งกันค่อนข้างนานนะครับ
ซ้ายซ้าย2 เม็ดเอาแล้วครับ เตะยัดเตะอัดไปเรื่อยครับ ขยับมาก็เดินเตะครับยกมาก็บังครับ รุกรับต้องดีทั้งคู่ครับ อย่าอ่อนเนื้ออ่อนนมฝั่งใดฝั่งหนึ่งครับรุกก็ต้องได้รับก็ต้องเก่งแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้ครับบนเวที นี่คือศาสตร์คือศิลป์ครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยซ้ายยังติดการครับ เตะยัดท่อนแขนเลยครับทางด้านของสิงห์สยาม
แข้งหนักใช้ได้นะครับสิงห์สยาม เคยเตะน็อกมาแล้วหลายคนนะครับ แข้งซ้ายแข้งนี้มานะครับหมัดขวา 1-2 ยังไม่ผ่านการนะครับโอ้โหเตะหลุดครับตามทันทีนะครับสิงห์สยามต้องแบบนี้ครับ
หวาดเสียวจริงๆครับ นอโมฮัมหมัดนี่ก็ไม่ธรรมดาครับค่อนข้างจะรวดเร็วคล่องตัวทีเดียวครับการเคลื่อนตัวเข้าออก
ชิงกันออกแล้วครับซ้ายกับขวา มาแล้วครับโอ้โหซ้ายหนักๆ
เตะยัดท่อนแขนเข้าไปเลยครับ
ทนได้ทนไปครับนูโมฮัมหมัด
โอ้
โอ้โห
มอนยันหลักนะครับสวยงามครับ
ผ่านยกแรกครับพักกันสักครู่ครับ กลับมาชมกันต่อนะครับศึก Global House กลางปีครับสิงห์สยามกับนูโมฮัมหมัด ชมไฮไลท์เลยครับยกแรกดูแข้งซ้ายงามๆของสิงห์สยามครับลูกนี้ดึงหลบได้โอ้โหวิ่งหนีไม่ทันครับเจอหมัด 1-2
ไม่รีบนะครับดูครับรอจังหวะ ตบนี่เป็นปลายเท้าครับ ลูกนี้เต็มหน้าแข้งแล้วติดการ์ดครับเบิ้ล2 ดอกไม่โดนดอกหลัง มอนยันหลักครับทีบยอดอกเลยครับ สวยงามครับ super slow
ไปกันต่อครับยก2ครับต่อยสนุกต่อยดีนะครับก็ไปลุ้นรางวัลพิเศษครับคู่มวยดูเดือดหรือว่านักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นะครับ สนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ
ขอบคุณโกบอลอีกครั้งหนึ่งครับ คืนกำไรด้วยการจัดมวยรอบกับช่อง8ครับ
แม่บรรจงออกซ้ายแล้วครับยกนี้สำหรับสิงห์สยามครับ ขอให้นูโมฮัมหมัดเดินเข้ามาพร้อมที่จะ ออกแข้งอัดเข้าใส่นะครับ มาแล้วครับ โอ้โหวันนี้ไม่ค่อยกล้าออกหมัดขวาแล้วครับโอ้โหเจอซ้ายของสิงห์สยาม ออกหมัดขวาที่ไรนี่แข้งซ้ายถึงก่อนตลอดครับ
ต้องชิงออกให้แม่โอ้ยจิ้มซ้ายสวยครับลูกนี้
โอ้โห
เต็มเต็มหน้าครับหน้าสั่นแล้วครับเอาแข้งซ้ายไปทีหนึ่งครับสิงห์สยาม
ถีบทำลายจังหวะครับสวย โอ้โหดูครับวันนี้มีทั้งแข้งหน้าแข้งหลังครับทั้งขวาทั้งซ้าย แม่จากหมัดหนักวันนี้กลายเป็นหนักหมัดแล้วครับสำหรับนู ขวาไม่กล้าออกครับโอ้ยปักศอกเข้าไปครับศอกซ้าย โอ้โหไต่สูงครับขึ้นหน้า
แม่ปกติโนโมมันจะเร็วจะคล่องกว่านี้นะครับ วันนี้เจอมวยซ้ายครับแม่ไปเป็นหรือเปล่า ต้องไม่คิดเยอะแล้วนะครับ ออกให้เร็วออกให้แม่นครับ เจอซ้ายอีกแล้วเตะยัดท่อนแขนเลยนะครับ โอ้ดูเหมือนแขนขวาจะเริ่มห้อยๆครับ หลุดโดนอีกแล้วครับโอ้ยเต็มแข้งเลยครับ โดนอีกแล้วครับแม่จังหวะมันเหมือนจะผิดไปหรือเปล่าครับ วัดระยะให้ดีครับนี่ครับจิ้มซ้ายต่อยซ้ายของสิงห์สยาม นี่ครับโดนเข้ามาขยับโดนขยับโดนครับ
เริ่มจะหลงทางแล้วนะครับนูโมฮัมหมัดครับ เต็มรักเต็มเลิฟไปแล้วหลายแข้งหลายหมัด หมายนะครับแข้งซ้าย สิงห์สยามก็เริ่มจับจังหวะได้แล้วครับ หัวตอนไหนดีตอนนี้แหละครับ
นี่ครับโอ้โห แม่เกือบนาทีเต็มๆครับโดนเข้าไป ทุกเม็ดทุกดอกเลยครับตีนซ้ายแข้งซ้ายของสิงห์สยาม หลุดอีกแล้วแม่ยังไม่ทันครับแข้งดอกนี้ ต้องดึงสติกลับมาดีๆครับโนโมมัด
โอ้โหยกนี้มาเป็นพ่อละเอียดเลยครับสำหรับสิงห์สยามครับ โดยเฉพาะแข้งซ้าย เลยครับเล็งเล็งเล็งออกไม่ออกมาแล้วครับเป็นหมัดซ้าย
แล้วนิ่งสุขุมจริงๆครับ ไม่รีบครับได้จังหวะก็สาดเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงครับ
รับไปอีกแข้งครับก่อนหมดยก กลับมาที่สนามมวยเวทีลุมพินีกันต่อนะครับสำหรับศึก LWC Super Champ ครับ มวยรอบ Global House กรังปรีคู่นี้ ดูไฮไลท์ครับยกที่แล้วโอ้โหซ้ายแม่นยำจริงๆครับสิงห์สยาม นี่ในช่วงต้นยกนะครับ
โอ้โหดูหลักจิ้มลักต่อยครับ ถ้าเป็นภาษามวยก็รักไก่แล้วครับลูกนี้จิ้มเอาดื้อๆครับ ดึงหลุดไปเอี้ยงเข้าไปครับ แม่ดูจังหวะมันผิดมันหลวมไปหมดครับ หมัดซ้ายแข้งซ้ายของสิงห์สยามวันนี้เดินเกมได้ดีครับ ฝากรายการเด็ดมวยเดือดไว้ด้วยนะครับ FC ของช่อง8ครับจันทร์ถึงศุกร์เรามีให้ชมกันตั้งแต่เวลา 5 ทุ่มโดยประมาณนะครับ เด็ดมวยเดือดครับทางช่อง8กดหมายเลข27นะครับ
ไปกันต่อครับยก3ครับ ต้องบอกว่ากำลังเข้าที่เข้าทางเลยครับ แข้งซ้ายหมัดซ้ายของสิงห์สยามมานะครับโอ้ยังไงครับโอ้โห
เข้าหน้าเลยครับเข้าหน้าเลยครับเตะเข้าเบ้าตาหรือเปล่าครับกรรมการ
จบเลยครับ
แพทย์สนามวิ่งขึ้นไปแล้วนะครับโดนอะไรหรือเปล่าครับ เป่าป้อมมันไหวอยู่แล้วครับแพทย์ก็ไหวครับทีมแพทย์มืออาชีพครับเอาปล่อยเป็นหน้าที่ของแพทย์สนามเลยครับ ปล่อยเลยครับไม่เป็นไรครับไม่สามารถช่วยได้ครับแพทย์ดีที่สุดครับ แม่ต้องดูภาพช้าแล้วครับแตกเลยครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับ
โอ้โห
จังหวะมันหลุดไปหมดไปครับวันนี้โอ้โหเป็นวันของ โอ้ยแม่ทางด้านของสิงห์สยามก็เดินขยเยกขยเยกนะครับ นิ้วโป้งเป็นอะไรหรือเปล่าแม่ต้องไปปฐมพยาบาลทั้งคู่เลยนะครับ โอ้เดี๋ยวดูภาพช้าครับช็อตงามๆขอ super slow ช้าๆเลยครับ หมุนยังไงครับ นี่ครับเป่าป้อมดูครับคุณมารุตครับช่วยกันดูครับหลุดยังไงครับดูดีๆครับ โอ้
โอ้โห
โห นิ้วโป้งครับ ยัดไปที่เบ้าตาเลยครับแม่ ดูครับหันมาเปี้ยงเข้าไปครับเต็มเต็มเลยครับ โอ้โหถ้าบรรยายแบบกวนๆก็เต็มตีนเตี่ยนะครับแบบนี้เปี้ยงเข้าไปครับนี่ครับโอ้โห ตาเป็นไฟเลยครับแบบนี้ ดูครับดูอีกทีครับ ขอบคุณทีม super slow ครับสวยๆครับโอ้โห แม่ถูกต้องเลยครับตาแตกครับตาแตกจริงๆครับต้องเย็บเลยครับ แต่ว่าจะเยอะจะมากขนาดไหนเดี๋ยวไปเช็คในห้องแพทย์ครับขอบคุณทีม super slow ไปที่แมทธิวดินครับ
และในคู่ห้าวันนี้ครับ เราได้ผู้ชนะเรียบร้อย And ladies and gentlemen, we have here our winner by way of knockout in round number 3 from the red corner, Thailand สิงห์สยามพีบุญหลายยินดีด้วยนะครับผมเป็นผู้ชนะที่เข้าสู่รอบต่อไปทันทีครับ
Global House เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ
เพราะวันนี้ Global House เป็นมากกว่าศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างตั้งแต่ฐานรากจนถึงของตกแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์ และเครื่องใช้ไฟฟ้า ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ถูก คุ้ม สินค้าแน่น สะใจ Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ